ลอง อ่ะ
อ้าวครับ
จะได้รู้ว่าแข็งว่าอ่อนไง
หลังจากหยอดไปสักครู่นะครับนี่ น่าจะสุกแล้วนะครับเนาะ เขาเรียก แคะนะครับแคะขนมครก
แค่ขนมครก
ไปนะ
พอดีแล้วกำลังเหลืองไม่ทันไหมถ้านานก็ยังจะไหมเนาะ
ไม่ค่อยเท กำลังงามเลยตอนนี้
ไฮโล
สวยมาก
แค่หนึ่งจานก่อนก็ได้ดิ
อันนี้ได้นี่ เปิดก่อนแคะ เปิดก่อนยังแคะได้เลย
โอเคสักอันนี้นะจะลอง
โอ้เหลืองอร่ามดี
ดูว่ามันจะจืดจะเค็ม
เลย สวยงามสวยงามเลยนี่ครับ
งาม
ขยันเนาะผู้แกเนาะ
มืออาชีพมืออาชีพ
จ้า
ขยันกันเด้อเนาะ
ขยันไม่ขยันจะเคยทำเลี้ยงเขาวันละ10 กิโลถุง
นั่น
นี่
แป้ง
ทำโรงทานมายายเนาะแม
ทำโอ้แฉะเพลินแล้วคนนั้นมายังไม่ได้คนนี้มาไม่ได้งานวัดนี่
่
ทำโรงทานก่อนนะทำแจกเขากินก่อน
วันเกิดหลวงปู่ค่อยมาทำเด้อ
เออทันคนไหมยังไง
จักแกะไม่ทันดอกไงก็ไม่ทัน
ส่งสองเตาดิ
นั่นเด้สองเตาสามเตาก็เอาเถอะ
ทำเตาสองเตาสามเตาเอามาเนาะนาง
นั่นเด้
แค่กันทันอยู่ แต่ว่าคนไหนห่อก็อย่าด่วนให้แต่คน
ตะลอยตะลอย
มาช่วยงานน่ะห่อไม่ค่อยได้ กินอะไรดอก
โอ้
คนเขามัวแต่กับไผ่อย่ามาก่อนเมื่อไปวัดไหนก็ ฉันไปงานไหนฉันไม่เคยได้กินหรอก มันต่อคิวเอายาว
ครับ
นี่ค่ะ เน้นอยากให้ พระได้ฉัน ทำโรงทานนี่มันจะต้องเน้นทำถวายพระก่อน
ใช่ครับใช่ครับ ไงก็ต้องให้เขารอก่อนแล้วคนเขาจะเอานั่นต้องถวายพระก่อนนั่นเลยยังถูกต้อง
เดี๋ยวก่อน แต่ก่อนนี่ไปนี่คือจะมีข้าวแกงมีขนมจีนนี่แหละเป็นหลักเจ้าหนึ่งหนึ่งกับผัดหมี่เจ้าหนึ่งก็ก๋วยเตี๋ยวทำกันนี่ ไปกันหลายอย่าง
วางช่วงงานหลวงปู่
วันเอ
ลูกสาวมันก็สั่งไอ้ ข้าวขาหมูเดี๋ยวมาลงทานวันนั้น
นี่หนังอี หนังมันแค่กูชอบใจแล้วมันเนี่ยมันกรอบ
เดี๋ยวว่าแม่อัน
มันไม่เละเทะ เอ
เนาะ
วันเอ
เหลืองสวยงามนะยายเนาะหลวนเนาะ
นั่นดิ น่ากิน
ให้กันไปลองกินก่อน
มืออาชีพมืออาช
แล้วเอวัน
ีพนะครับ
วันทำเอ
โจทย์ก็โจทย์
วันเกิด หลวงปู่ค่อยเอามาแล้วสักสองชุด
ทำเตาเดี๋ยวไม่ช่วยแค่ตัว
สามเตา
อืมช่วย
สองเตา
เอามา
กันแค่
ไม่ทันดอก
สามเตา
ช่วยกันซื้อแป้งซื้อกะทินะ
ให้เราไปกิน
ลองไปชิมก่อน
โอ้ครับขอบคุณครับนี่โอ้นี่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 ครับนี่รู้หน้าตานี่โอ้ยเหลืองอร่ามเลยครับนี่
มันคนจังหน่อยแล้ว มันขึ้นมาดิ
เค็มนิด
ฮะ
แม่เป้มาตะลอยมาชิมเด้อนี่ นี่นี่ครกแรกแหกมันนี่ อ๋อนี่
เอาลองกด
นี่ขนมครกครับนี่ สวยงามสวยงามครับนี่เสร็จแล้วนี่แค่
ลองกดศูนย์ดูมัน
ครกแรก เดี๋ยวให้เย็นสักหน่อยก่อน
ศูนย์กดเร็วไม่ปูน
ร้อน นี่
ต้องเย็น
ให้เย็นอย่างนี้ก่อนกำลัง <laughs> ร้อน
ๆได้เดี๋ยว
นี่ ขนมครกขนมครก ครกแรกครกแรก ครกที่สองครกที่สอง
กูว่าพอดี
ฉากที่สอง
ไง
ฉากที่สอง
ก็พอดีแม่จะไปเติมอีก
ก็กำลังอร่อย กำลังพอดี
จะไม่แข็งเนาะ ไม่เละเกินไปเนาะ
พอดีพอดีเด่น
จะตวงถ้วยได้รู้นึงใส่น้ำกี่ถ้วยนะ ใส่น้ำเกินไปมันก็ไม่ได้สูตรส่วนมัน
เดี๋ยวจะเละ
แล้วก็กะทิอีกด้าน
ขนมครกแบบไทยๆนี่ครับของเดิมโบราณ แซ่บๆครับ
ว่าจะเอากาวเห็นเอากาวแปะ
อร่อยพอดี
หยอดกับหูมันน่ะ หูมันหลวมกูเลยปอมัด
กาว
ตอนนี้แย่มันยืมมาหยอดก็นี่แหละมันบอกว่าหยอดไม่ได้หูมันปัดไปปัดมาแบบ
นี่
ก็เลยเอาปอมัดไว้
กาน่ะนี่
เออ จะเอากาวตาช่างหยอดลงไปก็ได้มันก็ตึง
ครับ
เดี๋ยวจะฝันเชือกออกกลับไปจน เราตาช่างหยอดไงมันหลวมมันพอหลวมเวลาหยอดแล้วมัน ไม่นิ่งไง
หยอดทับปอไปเลยเดี๋ยวยาย
ฮะ
หยอดทับปอไปเลย
ว่า
ปอมัน
ปอจะ
โดนนะมันเป็นพลาสติกติดไปเลย
มันดึงกันเลยเนาะ
ครับดึงมันตึงเปี้ยเลยเลย
เออก็ดีคือกัน
ครับ ละลายไปเลย
เนี่ยทำตรงนี้
เห็นไหม
หากิน
ทางลองยัง
ลองแล้ว
อร่อยพลังดีอย่างวะ
ก็นี่เด็กที่หยอดแต่ว่าตอนนั้นปรุงสูตรกูให้ยันมันปรุงไงที่เล็กๆนะ บางทีมันก็เละนี่เละแล้วมันไม่ทันกรอบมันก็ให้ตักนะ ถ้าไม่ทันกรอบเลยมันก็ด่วนแต่อันขาวสลอยเขาคือ
เดี๋ยวมาชิมครกแรกครกแรกนี่เย็นแล้ววะนี่ <laughs> ยายมาจากโชคชัยนี่ บ้านสวดครับทำขนมครกมาถวายหลวงปู่เดี๋ยวลองชิมดู กรอบอร่อยหวานมันครับ โอเคเลยครับโอ้ย มาลองรับมือคีบด้วย
โอ้เสียงร้อนทุกวัน
ต่อเด้อ ไม่ว่าไม่บอก ครับเป้ ว่ากินขนมก่อนจะกินเขาได้ไหมนี่ <laughs>
ไอ้เปิ้ลมันสั่งมานะ มันไม่ใช่มันเดี๋ยวไปยัน เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่ เตานะ เปิ้ลมันซื้อมาจากไหนไม่รู้ มันจะเอาไปกรุงเทพฯ ไปให้แกอันนึง กับอันนึงมันนะ
อร่อยครับ อร่อย
มันเลยแบ่งให้กิน
อร่อย อร่อย อร่อย
เอาไว้ให้พี่ไข่ไง แต่มันตามมาเนี่ย มันไม่ทำเนียนเนี่ยนี่ เดี๋ยวจะไปร้านนี้ซื้อ แล้วร้านที่ขายได้นะ ขายพลาสติกนัวมึงไม่เคยเห็น 9 บาท
กรอบหวานมัน พอหน่อยๆ พอดีครับ
ของ บขส. มีหมด
พอดีครับยาย พอดีเลย
กำลังอร่อย
กำลังอร่อยพอดี กรอบนอกนุ่มใน
ตรงนี้เดี๋ยวฉันเข้าไม่ได้ดิ
นี่ครับ โอเคเลยเนาะ
อร่อย
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นี่ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้เลยครับเด้อ